อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง เอ๊ะวันนี้อ๋อเจ้า อยู่ที่นั่นที่นี่ที่ไหนอ๋อที่นี่มันที่ไหนอะ ที่ไหนอ๋อ อ้าวเฮ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามทางช่องของเราดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันเลยไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะหรือช่องสีฟ้าช่องสีดำทุกแอปพลิเคชันเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> วันนี้เรามาละลาที่ไหนกันเนี่ยโอ้ยมีช้างด้วยอุ้ยมีช้างโอ้นี่ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างอะเปล่าช้างมันละกะตัวไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงอำเครื่องเกี่ยวกลางงวงเรียกว่าฮะมีหูมีตาหางยาวโอ้ไม่ใช่ <laughs> เขากำลังนั่งช้างกันอยู่โอ้ยวันนี้มาพามาเที่ยวที่อยุธยาค่ะคุณผู้ชมและแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจของจังหวัดอยุธยาพระนครศรีอยุธยานั่นก็คือตลาดน้ำอโยธยา เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นป้ายยังเห็นป้ายยัง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้เห็นช้างเห็นภาพบรรยากาศแบบว่านี่เป็นเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจะมีแบบช้างจะมีบรรยากาศแบบไทยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้หนูดีเจต้นน้ำพามาเที่ยวที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะวันนี้นะคะก็เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูดีเจต้นน้ำนะคะได้มีโอกาสนะคะไป ช่วยงานกฐินนะคะแล้วก็ที่สองวัดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดพระนอนนะคะซึ่งมีบรรดาศิลปินตลก ดารานักร้องนะคะมากันเยอะมากเลยนะคะที่วัดพระนอนนะคะนำโดยพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะก็มางานของพี่โกชูนะคะพี่โกชูคนละจันหรือว่าโกชูเชิญยิ้มนั่นเองนะคะพร้อมกับพี่ๆทีมงานตลกมากันมากมายเลยที่วัดทุ่งนะคะ วัดทุ่งจังหวัดสิงห์บุรีนะคะทั้งสองที่เลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จสิ้นเราก็พามาเที่ยวทางผ่านไปกทมค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ก็เลยพามาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาโอเคปะโอเคปะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ พิธีกรยังคงลันลากันเหมือนเดิมนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มฝากที่ช่องของหนูด้วยนะโอเคตามมาเที่ยวเลยมา โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศของตลาดน้ำอโยธยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้ย ผู้คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ นี่นะคะ มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ตลาดน้ำอโยธยาตรงนี้ก็จะเป็น แอ่งน้ำนะคะให้คุณได้ ชมนกชมไม้ให้อาหารปลากันเนาะมีลงเรือด้วยพามา ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันเลยมาเลย ตามมาเลยตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมข้างในค่ะเขามีการแสดงด้วยโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะคนเยอะมากเลยที่ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้นะคะตามมาชมเลยค่ะคุณผู้ชม มาเลยค่ะ
ไปได้เลยครับ
มาโอ้โหนี่นะคะก็จะมีผู้คนนะคะมาขายของกันมากมายเลยเป็น handmade นะคะเป็น สินค้า handmade นะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะจะถามเอาอะไรมาขายที่ตลาดคะเนี่ยขายประจำใช่ไหมคะ
ป้าทำงานศิลปะลูก งาน handmade ภาพวาดขายต่างชาติคนไทยขายราคาถูกลูก100 เดียว
โอ้
งาน handmade อันนี้งาน handmade ผีเสื้อ อันนี้งานสนุกเอาไว้ขายไว้แจกแบ่งปันกัน
ค่ะ
8 ลูก 20 10 ลูกขอแถมแจกอะไรเงี้ย
โอ้จ้า
อันนี้มดแมลง
โอ้มดแมลงนะคะ
อันนี้เคยออกทีวีมาแล้วแล้วก็ อันนี้รถเด็กเล่น
ค่ะ
แล้วก็ ของเด็กเล่น
โอ้นี่ อันนี้ตรงนี้ก็
ขายเพื่อโปรโมทตลาด
เดี๋ยวตั้งอยู่ตรงไหนของตลาดอยู่หน้าป้ายเลยป้ายตลาดน้ำอโยธยาตรงทางด้านนี้ชูซ่าค่ะ นี่ส่วนนี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีการแสดงข้างในวันนี้มีการแสดงใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชมการแสดงกันนะคะอยู่ฝ่ายไหนอยู่ที่นี่คะ
ก็มาช่วยพระอาจารย์
อ๋อมาช่วยพระอาจารย์จะมีงานลอยกระทงใช่ไหมพี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวดีเจต้นน้ำจะพาประชาสัมพันธ์ให้นะมีงานลอยกระทงนะคะพระอาจารย์บอกหนูแล้วเมื่อสักครู่แค่เจอกันที่ช่องนะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะโอเคเดี๋ยวให้พระอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ทางด้านนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ตลาดน้ำเยียวยามีชื่อเสียงโด่งดังเข้ามา
จ้า
ของขายถูก
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศตลาดน้ำอโยธยา นี่มีฝรั่งนั่งเรือค่ะ <laughs> หัวเราะอร่อยมาก
หัวล่องเรือ
bye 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 นักท่องเที่ยวก็ bye bye hello เลย <laughs> นะคะตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะก็จะมาลงเรือนั่งเรือนะคะชมวิวทิวทัศน์ที่คลองแห่งนี้เป็นคลองอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับ ผู้รู้ดีกว่า เนี่ย Chuza มาทางนี้ Chuza มาทางนี้มาทางนี้ก่อน มาดูเวทีก่อน ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปที่เวทีการแสดงกันนะคะเอ๊ะเขาไปทางไหนเนาะตึ๊ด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 มาครั้งแรกค่ะ <laughs> มาครั้งแรก ไป Chuza มาเลย เฮ้ยนักท่องเที่ยวเขาดูอะไรอ่ะ ตุ๊กแกโอ้ยตกใจมีตุ๊กแกด้วย <laughs> ตุ๊กแก <laughs> เอาคุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่เวทีการแสดงเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ Chuza มาสิ Chuza มาเลยตามมาเลย พาไปเวทีการแสดงอยู่ตรงไหนลูก โอเคโอเค โอ้ กว้างใหญ่ดีเหมือนกันนะ คุณผู้ชม โทษนะคะเวที โอเค ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดู นะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะ นะคะ
นานาชนิดอร่อย
นี่ผลไม้อบแห้งนานาชนิดค่ะ เรามาคุยกับแม่ค้าดีกว่า พี่ค่ะพี่ขายประจำอยู่ที่ตลาดน้ำ
ใช่
อโยธยาแห่งนี้เนาะ พี่นำอะไรมาขาย
อันนี้นะคะจะเป็นมะยมเชื่อมนะคะ
แกมะยมเชื่อม
ธรรมชาติหรือเชื่อมแบบธรรมชาติ
ช่วยเอามาอีกตัวให้พี่เขา
ธรรมชาติรู้ไม่ต้อง
เอามาอีกตัวให้พี่เขาได้ยินไหม โอเคอันนี้มันมีอะไรบ้างคะพี่
มะยมเชื่อมที่บ้านเชื่อมเองนะคะอันนี้มะม่วงกวนก็ทำเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็น ลูกอมสามรส รสมะขาม
อันนี้ขายยังไงกระปุกเท่าไหร่คะเนี่ย
กระปุกละ50ค่ะถูก
โอ้ ไม่แพงไม่แพง
อร่อยนะคะแซ่บเวอร์กินอร่อย สุด
50 บาท
อันนี้50 บาทค่ะแต่อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่นิดนึงถ้าอยากจะกิน
มีมะขามด้วย
มีค่ะ
เฮ้ยมะขามนี่ก็50เหรอ
อันนี้100ค่ะอันนี้จะเป็นกล่องใหญ่นะ
นี่ 100
คะถ้าอยากกินแบบจุใจก็100 บาทไปเลย
อันนั้น50 บาท
ใช่ค่ะ เลือกชมเลือก
มีมะขามไหมคะนี้มีมะขามไหม
มะขามไม่มีค่ะ
อันนี้ชิมเหรอคะ
อันนี้ชิมค่ะชิมฟรีได้นะคะลูกค้า
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน ชิมลองดูก่อน
เดี๋ยวแม่ค้าให้ชิมนะคะ
นี่ขายจนถึงกี่โมงตลาดมีทุกวัน
จะเก็บแล้วค่ะมีทุกวันค่ะเอามือดีกว่าเดี๋ยวเปื้อนนะคะ
มีทุกวัน อ๋อมีทุกวันนะคะตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้เปิดทุกวันค่ะนะคะอยู่แถวไหนของ
มี ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคะ
ใกล้กับเจดีย์วัดสามปลื้มค่ะ ถึงเจดีย์วัดสามปลื้มแล้วก็ตรงมาเลยค่ะ
โอเค เปิด GPS มาเลยนะคะ หลายคนมาไม่ถูกก็เปิด GPS มาเลยว่า
เจดีย์นักเลงก็ได้
ตลาดน้ำอโยธยาไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เจอกัน
นักเลงก็ถึงแล้วค่ะ
เจดีนักเลง
ค่ะ
เจดีนักเลงก็ได้นะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นพุทราจีนไม่มีเม็ดนะคะ ลูกค้าชิมได้ชิมได้ ชิมได้ทุกตัวเลยค่ะแม่ค้าใจดี
ไปค่ะอิ่มอิ่ม
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรชิมไม่อิ่มแล้วค่อยไป
อิ่มแล้วไปดีกว่า
ได้ค่ะอิ่มแล้วค่อยไปนะคะกินตัวไหนอีกไหมคะแม่ค้าใจดีเคยกินเปลือกส้มโอไหมคะ
อันนี้กลมอะไร
ลูกอมกะทิสดอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะอันนี้เปลือกส้มโอ
อร่อยอร่อย
ไหมคะชิมได้สีเขียวเปลือกส้มโอ
เปลือกส้มโอนะ
แต่ถ้าเป็นสีเหลืองจะเป็นฝรั่งอบแห้งนะคะ อันนี้อบธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
มาถ่ายเนี้ยนั้น
กีวีฝรั่งอบแห้งบ๊วยมะละกอ เปลือกส้มโอพุทราจีนไร้เมล็ด
กล่องละ50ไม่แพงนะ
นี่กล่องละ50ค่ะ
อันนี้มันเป็นอะไร
อันนี้มะขามแก้วค่ะมะขามแก้ว อันนี้บ๊วยสามรส
ชอบ
นี่จะเป็นเชอรี่เชอรี่
อ๋อใช่อยากได้มะขามเป็นกระปุกอย่างนี้อันนี้ค่ะ ขนาดเท่านี้
ไหนคะ
เป็นมะขามอ่ะมีไหมถ้ากระปุก
มีแต่กระปุกใหญ่นะคะเพราะว่าวันนี้สินค้าขายดีลูกค้ามาเยอะค่ะ
มี โทษนะคะเวที
ตรงไปเลยค่ะเดี๋ยวกำลังจะแสดง
โอเคยังไม่แสดง
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงสักครั้งนะครับ